สวัสดีค่ะ Good morning, still good morning because still 11 o'clock <laughs> Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะ หรือแม่บ้านไทยในต่างแดนอังกฤษแฟนเพจนะคะ แม่บ้านเพิ่งกลับเข้ามาจากนอกบ้านนะคะ เมื่อเช้าบ่แม่นมื้อเช้าหรอกเมื่อกี้นี่ล่ะแม่บ้านไปช้อปปิ้งมานะคะ ไปซื้อกับข้าวมา ไม่ได้รีวิวช้อปปิ้งมานานแล้วว่ามาดูว่าได้อะไรมั่งนะคะ อากาศมื้อนี้อากาศหนาวนะคะ อากาศเย็น เพราะว่ายัง frosty ยังน้ำแข็งยังเกาะอยู่ข้างนอกอยู่นะคะ ยังหนาวอยู่ วันนี้เย็นนี้นะคะแม่บ้านว่าสิเฮ็ดผัดไทยว่าซั่นแต่ว่าไปช้อปปิ้งแม่บ้านได้หยัง ดูตะกร้านี้ก่อนนะคะ อันนี้พิซซ่า <laughs> พิซซ่านี่สำหรับมื้อที่ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวนะคะขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวอันนี้ก็sausage roll สำหรับแบบว่ายามลูก หรือสามีกลับมาจากทำงานเขาหิวข้าวจั่งซี้นะแบบแม่บ้านก็บ่เฮ็ดกับข้าวทันทีนะก็สิให้เขากินนั่นกินนี่ท่าหรือสิเป็น snack ท่าจั่งซี้นะ แม่บ้านซื้อ naan bread มาพร้อมนะ เพราะว่าแม่บ้านมี Indian curry เหลืออยู่นะคะ อยู่ในตู้เย็นช่องฟรีซนั่นแหละก็เลยซื้อมาน้อยหนึ่งนี่นะคะ ผัดไทย <laughs> จะทำผัดไทยแม่บ้านสิเอาเครื่องน้ำปรุงมาผสมกันแล้วก็ปรุงอีกเพิ่มเติมอีกน้อยหนึ่งนะคะแม่บ้านซื้อมาสามถุง เพราะว่าแม่บ้านมีผัดไทยเหลืออยู่น้อยหนึ่งอยู่นี่แม่บ้านสิมาปรุงใส่กันนะคะแล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่แม่บ้านก็เหลืออยู่น้อยหนึ่งมันก็เลยบ่ซื้อมาสี่ถุงเลยซื้อมาสามเลยแม่บ้านสิมาปรุงต่างหากผัดไทยกุ้งสดนะคะกะนี่ละอาหารแลงมื้อนี้เพราะว่ารู้สึกว่าเที่ยวก่อนที่แม่บ้านเอาอันนี้ผัดมันอยากออกเผ็ดโซฟี่แบบอู้เขาว่าเสิร์ฟสำหรับสองคนพุ่นตัวนี้ มันอยากเผ็ดโซฟี่บ่ค่อยกินเผ็ดนะคะก็เลยว่าสิมาปรุงข้างนอกให้ลูกใหม่คันผู้ใดอยากกินค่อยอันนี้ อันนี้ก็โชเมงแม่บ้านซื้อเส้นเหลืองมานะคะเส้นหมี่เหลือง ก็เลยซื้อน้ำซอสนี่มาลองเบิงโชเมงลูกก็มากินผัดใส่ไก่ใส่นั่นใส่นี่จั่งซี้นะ กับเส้นเหลืองเฮานี่ลางเทื่อก็ผัดเป็นธรรมดาซื้อแนวมาbath mat ในหม้องอาบน้ำมาใหม่อันเก่ามันอยากอันนี้แล้ว อันนี้เป็นพวกของใช้นิดๆหน่อยๆซินะคะบ่แม่นผัก อันนี้ก็ซื้อพาสต้าซอสมา อันนี้เป็นพวกน้ำหอม น้ำหอมอยู่บ้านนี่ล่ะ น้ำยาปรับ เครื่องหอม ซื้อมามันสิเบิดแล้ว ยาสีฟัน ซื้อมาสแปร์ อันนี้ก็สปาเกตตี้นะคะ Honey Clear Honey โฟมล้างหน้า ลูกกลิ้ง อันนี้บ่ต้องเบิ่งนะคะ เพราะมันบ่แม่นกับข้าว <laughs> อันนี้ก็เป็นน้ำส้มน้ำหวานนะคะ กะ แต่บ่แม่นยี่ห้อแฟนตานะ เป็นยี่ห้อของลีโดนี่ล่ะ น้ำส้ม แม่บ้านซื้ออันนี้มากินลองเบิ่ง อันนี้ Indian tonic water ดอก กินกับจิน ดื่มกับจิน แต่อันนี้ lemon lime still water เป็น แต่มันเป็นมีรสมีกลิ่นนะ รู้สึกว่ากินแล้วรู้สึกว่ามันแซ่บนะ มื้อนั้นซื้อมาซิมลองเบิ่ง แม่บ้านแม่คิดว่าซื้อมาสองขวด จั่งได้ซื้อมาขวดเดียว มาหาตู้นำบ้านอยู่ว่าผู้ใดเอาไปกินว่าซั่นนะ ผู้ใดเอาไปดื่มว่าซั่น <laughs> อันนี้ก็ผงซักผ้านะคะ กับถูกๆนะคะ กับบ่เป็นยี่ห้อนี่ อันนี้ดอก All Mat มันเป็นยี่ห้อของ LD นะ แต่ว่ามันก็ซักดีนะ มันก็โอเคนะ กลิ่นหอม ผ้าก็สะอาดอยู่ <laughs> บ่ได้หนักว่าต้องเป็นยี่ห้ออย่างเดียวนะคะ ว่าสิซักได้อยู่นี่ แบบอะไรประหยัดเงินได้ก็สิประหยัดว่าซั่นเถาะ แล้วมาดูเนื้อเฮานะคะ เนื้อ ช้อปปิ้งมื้อนี้ 83 ปอนด์นะคะ 84 ล่ะ 84 ปอนด์ 3,000 กว่านะคะ 3,000 กว่าบาท อาทิตย์นี้ เราย้ายมานะคะ เดี๋ยวย้ายมา ย้ายมาหม่องนี้จักหน่อยนะคะ โต๊ะก็อาจสิรกแน่นะคะ <laughs> เพราะว่าโซฟีลาวมักสิมาวาดรูปวาดหยังอยู่เทิงโต๊ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดอันนี้นะ ตุ๊กตานอน กล่องขนมก็บ่ได้ถิ่มแล้ว เพิ่นก็มาเฮ็ดประดิษฐ์นั่นประดิษฐ์นี่ บ่เซาอยู่ในนี่ โซฟี แม่บ้านลองซื้อ mince แต่ว่าเป็น vegetarian นะคะ แม่บ้านสิลองพากันแบบว่าบางมื้อก็สิกินเจกันนะ ก็สิมาเฮ็ดเป็นสปาเกตตีนี่ล่ะ เพราะว่าตอนเฮ็ดนี่แม่บ้านก็สิบ่เว้าดอกว่าบ่แม่นเนื้อ ก็ซั่นลูกชายมันสิหนีจั่งซี้นะ แบบว่าสิเฮ็ดใส่ส้มซอสมันก็สิได้รสชาติอยู่แล้ว มันก็สิแซ่บนะ vegan friendly vegan นี่นะคะ ซื้อมา สิมาเฮ็ดกินลองเบิ่ง สิมีมื้อใดมื้อหนึ่ง อาทิตย์ละสองมื้อเป็น vegetarian มีไส้กรอกพร้อมนะคะ ไส้กรอกวีแกน ไส้กรอก แม่บ้านก็สิมาเฮ็ดใส่ซอสใส่หยังนี่ล่ะมันค่อยบ่อันนี้มี ซื้อมาสองลองเบิ่งแม่บ้านก็สิกินนำคือกันนี่ล่ะ ซื้อมาสองกล่อง ซื้อมากินลองเบิ่งก็จะเข้าช่องฟรีซซะก่อน แล้วก็มีไส้กรอกแท้พร้อมนะคะ <laughs> แอปเปิล ของอันมันมีอันมันสิเป็นออกหวานๆนะคะ อันนี้สิเข้าแช่แข็งดอกอันนี้ก็ แซลมอนนะคะแซลมอนซื้อเป็นใหญ่ๆมาบัดยามสิมาเฮ็ดกินเฮาก็มาหั่นเป็น4อันนะ4นี่นะคะ หมูนะคะ pork shoulder steak เดี๋ยวแม่บ้านก็สิมาแบ่งนี่ละกุ้งมื้อแลงนี่ Jumbo King Prawn นะคะ สิผัดไทยใส่กุ้งสด เราก็จะ defrost ซะก่อนนะคะ cook from defrost คือให้มันละลายน้ำแข็งก่อนนะคะ ค่อยสิ เอามาผัดให้โซฟีสิพาโซฟีเฮ็ดกับข้าวอีกละมื้อนี้ อันนี้ก็แฮม แฮมนะคะ ไก่ ไก่ถูกนะคะอยู่นี่ ไก่ถูก หมูถูก ปลากะถูกอยู่เป็นยะปลากะถูกอยู่ พวกอาหารทะเลกะ แต่ว่าคันเป็นอัน สดๆหยังสิมันกะตามฤดูกาลล่ะ แต่ว่ามันก็ถือว่าถูกพอกินอยู่แต่ว่า ลอง lobster มันก็สิแพงอยู่นั่นแหละ <laughs> แม่บ้านว่ามันก็บ่ต่างจากกุ้งล่ะแต่มันตัวใหญ่ซื่อๆ <laughs> ก็เลยบ่ได้นี่นะคะ แต่ว่ากุ้งไก่ถูก หมูถูก ไข่ถูกนะคะ อยู่นี่เป็นอาหาร basic ที่ อันนี้นะ Frozen vegetable คือ ประหยัด คือว่าคันเฮาบ่มีผักสด พวกเฮ็ดกับข้าวเฮาก็ใช้พวกนี้ก็ได้นะคะ แบบซื้อผักสดมาคันกินบ่ทันมันก็เน่าก็เสียดายนะ เพราะว่าแต่ละคันซื้อมาแม่บ้านก็ต้อง plan ว่าเออเฮ็ดหยังกินจั่งซี้นะส่วนมากก็กินอาหารไทยมันก็สิมีกินกับผักสดหลายอยู่แต่ว่าอาหารฝรั่งก็สิส่วนมากก็สิเป็นผักต้ม ผักลวกไปจั่งซั้นอันนี้ก็ไอศกรีมนะคะไอศกรีม เมื่อวานนี้แม่บ้านจัดหนักมากเลยหิวข้าวกินไอศครีม สองสามสกู๊ปพุ่นน่ะ ทั้งกินข้าวแล้วก็ กินส้มสองหน่วยกินลูกอันนี้น้ำพลัมมันอยากนี่แหละสิเดี๋ยวถิ่มตอนนี้มันแม่บ้านบ่กินกะบ่มีผู้ใดกิน ก็ เพราะว่าช่วงอาทิตย์บางหันเขาบ่ให้กินผักผลไม้ ถุงสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะจัดเข้าตู้นะคะ แม่บ้านก็ซื้อ spring onion มาสอง มัดนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านไปเข้าตู้เย็น ซื้อ coriander ผักชี แล้วก็ basil ใบโหระพาฝรั่ง เอามาใส่ผัดก็แซ่บอยู่นะ แบบว่ามันก็ได้กลิ่นแต่ว่ามันก็บ่ได้กลิ่นคือกะเพราดอก มันก็สิเป็นกลิ่นของมันเนี่ย แต่มันก็หอมดีนะ แม่บ้านซื้อ coriander มาสอง เพราะว่าแม่บ้านมักกินลาบกินก้อยนะ แต่พยายามกินเนื้อน้อยลงบ่หรือจั่งใด ลดหุ่นบ่ สตรอเบอรี่ช่วงนี้ก็อยากแพงจักหน่อยนะคะ Product from Egypt นะคะ เพราะมันเป็นหน้าหนาวแล้วก็นำเข้า เอาไว้ข้างนอกให้ลูกกิน องุ่นนะคะ องุ่น องุ่นดำ นี่นะคะ อยู่ Aldi สิมีนี่นะคะ มีถั่วงอก สิมีประจำเลย ถั่วงอก สิมีพวกผัด เพราะมันมีอาหารพวกคือจั่ง Chinese เนาะ เขาก็มีถั่วงอก มีอิหยังซี้นะ แม่บ้านก็สิซื้อมาเฮ็ดกินกับผัดไทยเฮานี่ล่ะ แล้วก็สิเอาเข้าตู้เย็นไว้ กล้วยนะคะ กล้วย ชีวิตกล้วยกล้วย ซื้อแบบเขียวๆจักหน่อย เดี๋ยวก็ห้อยไว้ หอมนะคะ แม่บ้านมักกินหอมแดงหลายกว่าหอมขาวนะ หอมนี่ แต่อันซื้อมาส่วนอันเป็นถุงน้อยๆนี่ รุ่นนี้ก็ยังโอเคอยู่นะ ก็ยังมีหน่วยใหญ่อยู่ บัดอันใหม่ๆที่ว่าอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตน้อยๆเท่าคือจั่งหอมแดงน้อยนี่ มันบ่ใหญ่ปานนี้ แม่บ้านเลยบ่เอา แม่บ้านเลยซื้อหัวใหญ่ๆมาเลย เพราะว่าแม่บ้านก็มีหอมนี่อยู่แหม ชาลอตไว้แต่ใส่ลาบใส่ก้อยอยู่จั่งซี้นะ ซื้อมาไว้ ตั้งเอาไว้จั่งซี้ มันค่อยบ่อับ เห็ดนะคะ เห็ด ซื้อมาเที่ยวก่อนเบิด แม่บ้านมักกินเห็ด ใส่ให้ลูกกินนำนั่นล่ะ ใส่อาหารให้ลูกกินนำ แล้วก็ผักไว้ถ้ากินสลัดนะคะ Peppers Courgette นะคะ บักบวบ แต่ว่ายามสิเข้าตู้เย็นต้องแกะถุงออก เพราะถุงมันอยากออกเปียกๆ มันสิเน่า เข้าตู้เย็น Courgette นะคะ กินสดก็ได้นะคะ กินสด ตอนแรกก็บ่เคยกินดอก หมู่เขาพากิน กินสดมันก็เป็นกรอบๆ มันจืดนะคะ มันบ่มีรสชาติอิหยัง มันจืดๆ แม่บ้านก็มักเอามาใส่อ่อม อ่อมไก่ อ่อมหยังล่ะ หรือเทื่อก็เอามาผัดสู่ลูกสู่สามีกิน แตงกวานะคะ แตงก็มีแต่แบบนี้ แตงน้อยแพงนะ แตงน้อยๆที่เขาคือยังเอามาดองอะ รู้สึกว่าแพง แพงกว่าแตงซุมจั่งซี้อีก มันก็บ่ต่างกันดอก หยำเบิ่งแล้วก็ได้ แม่บ้านก็เลยบ่ซื้ออันน้อยๆมา มันก็บ่ต่างกัน Ginger นะคะ ขิงเนี่ยเนาะ ginger ขิงเขาก็สิมีขายนะคะ ขิงก็มีขาย แม่บ้านบ่ได้ซื้อสะระแหน่นะตอนแรกนึกว่าซื้อสะระแหน่อยู่อ้ายบ่ได้จับเอาสะระแหน่ ไม่เป็นไร ไม่มีก็ไม่ใส่ มะนาวนะคะ lime และ lime <laughs> บอกถึงยักเทียมะนาวนี่มะนาว มะนาวกับเลมอนต่างกันนะคะ เลมอน เลมอนก็สิเป็นกลิ่นของเลมอน บักนาวก็สิเป็นกลิ่นของมะนาว มะนาวสิเปรี้ยวหลายกว่าเลมอน นี่ความรู้สึกที่แม่บ้านกินเบิ่งนะ มันก็ใส่ลาบใส่ก้อยแซ่บคือกันเบิดนั่นล่ะ แต่ว่าแฟนแม่บ้านเรามักกินกับยินโทนิกเรามักใส่บักนาว อันนี้ซื้อมากินแม่บ้านดอกอะวาคาโดบ่ได้กินโดนแล้ว มื้ออื่นค่อยสิกินดอก มื้อนี้ก็สิกินก้อยเหลือแต่มื้อวานก็สิกินแต่มื้อก็สิกินก้อย แล้วก็ข้าวนะคะ หมดแล้วนะคะ นี่ข้าว long grain rice ข้าวแขกนะคะข้าว long grain rice ส่วนมากคันผู้ใดบ่มีเครื่องหุงข้าวหม้อหุงข้าวฝรั่งเขาก็สิต้มนะคะต้ม boil แต่แม่บ้านก็สิหุง แต่ว่าก็สิล้างดีๆแล้วค่อยหุงจั่งซี้นะให้น้ำขาวๆมันออก แม่บ้านก็กินข้าวแบบนี้มาเป็นปีแล้วนะคะเซาบ่ได้ซื้อข้าวไทยกินโดนแล้วข้าวไทยคันอยากสิกินก็ต้องไปซื้ออยู่ในร้าน เข้าไปในเมืองซื้อเทื่อละ10กิโลจั่งซี้นะ15กิโลจั่งซี้ข้าวไทยมันก็แซ่บอยู่เพราะว่าข้าวไทยมันนิ่มเนาะแม่นบ่แต่ข้าวซุมนี้มันสิแข็ง กินแรกๆก็มีความรู้สึกบ่นี่ดอก แต่ซุมื้อนี้ชินแล้วว่าซั่นเถาะข้าวหยังก็กินได้ แต่ว่ากินข้าวเหนียวน่ะไปซื้อมาอยู่ข้าวเหนียวมันได้มีขายอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ มีแต่อยู่ร้านจีนแม่บ้านก็ซื้อมาเทื่อละ5โลก็ได้กินโดนเติบนะ เพราะว่าหุงเทื่อละกินส่ำอยู่ในครอบครัวจั่งซี้นะสมัยแต่กี้ซื้อมาเทื่อละ10กิโลเอิ้นหมู่ชวนหมู่มากินข้าวบ้านดูหลายก็เบิดเร็วว่าซั่นเถาะซุมื้อนี้ก็ถุงละ5โลนี่แต่โดนก็หุงเทื่อละแก้วสองแก้วหนึ่งเทื่อละสองแก้วสองแก้วนี่นะคะเทื่อละสองแก้วหรือสามหรือสองแก้วครึ่งจั่งซี้นะหนึ่ง <laughs> เพราะว่ากะว่ากินระยะบ่ให้มันเหลือหลายคันมันมาอุ่นมาหยังมันนานเบิดมันสิเหนียว เพราะว่ามันบ่ได้กินข้าวเหนียวต่อๆกัน เมื่อคืนนี้ก็กินข้าวเหนียวนะคะ นี่ข้าวติ๊บข้าวแม่บ้าน <laughs> อันนี้ขนมาจากเมืองไทยนะคะ กลับไปตั้งแต่ปี17 2017แม่บ้านเลยว่าอยากได้ติ๊บข้าวหน่อยๆเพราะอันนี้นะ กินในครอบครัวอันนี้เอาติ๊บข้าวเจ้าของใหญ่ๆจั่งซี้ล่ะไปแลกกับหมู่เขาหมู่เขามีติ๊บข้าวน้อยแม่บ้านอยากให้เอามากินกับลูกจั่งซี้นะ ก็ใส่ได้โดนนะก็ซัก ก็ซักก็เอาไปล้างจั่งซี้นะแช่น้ำล้าง คันข้าวเหนียวมันติดหลายอะ นี่นะคะ กล่องอันนี้ป้าเพิ่นส่งมาให้ป้าเพิ่นอยู่อำเภอเลิง เพิ่นส่งมาให้อยู่พัทยานะก็เลยได้มาสองติ๊บ ติ๊บใหญ่ก็มีนะคะ ติ๊บใหญ่ก็มีอยู่ติ๊บหนึ่งติ๊บใหญ่ๆแต่ว่าทางในมันอยากอันนี้แล้วกลับไปเที่ยวหน้าค่ะมีโอกาสแม่บ้านสิซื้อมาอีกอยู่ดอก นี่ติ๊บข้าวนะคะอู้สมบัติจากเมืองไทย <laughs> ข้าวเหนียวกับหวดโอหม้อหวดกับหม้อนึ่งสิครับ แม่บ้านสิซื้อหวดมาอีกอยู่ดอกคันได้กลับไปเมืองไทยนะจักยามใดบุ <laughs> ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กลับอ่ะนี่นะคะคือช้อปปิ้งมื้อนี้กะขอตัวเก็บของก่อนนะคะ ขอมีความสุขหลายๆนะคะ สวัสดีค่ะ